ปวดขาขที่รักมากช่วงนะั้นที่ใจถึงไปหลายเดือ,อนถามผมไม่หลายเดือนผมดูแล้วผมมาชอบใจมาโท้่คนได้ร้องดีกว่าผมก่าเลแค่ทนที <c oughs> ไม่ใช่แ้าคนคเราไปเต้นเยอะีย่างเดียวนะฮะแถนยะติดค้าถึงเจ็ดจังดาวด้วยกัวชอบใจเลย ุมหนาวตาวเนาวเรียไปนานเลยเดียวอยากจะเข้าไปถาว่าเออสึกยังไงกับติ๊กตอก่ากบ้านมพลงแรกก็เลโจ๊กแล้วก็รู้สึกตืด่ใจมากแล้วดีใจมากที่แบบเอาชาร์จยาวนานนี้คือตัวเราไม่เคยคาดคิดอยแล้วว่าจะได้ติดชาร์จหรือว่าแบบต้องนอ่างเต้องขอบคุณทุกคนนะครับยอดหลังนช่วยเรเอง่วยนโอ้โหมันเป็นควมฝันของน้องกๆ อยู่ใช้าหรือแรงหค่คลอมิใจเลยนะครับซึ่งเพลงน้องีก็จะตามมาใช่มอเลยฮ่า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 ฮนาฮ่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 าครับคาฮ่าฮ่าฮ่าฮาบ่าฮาา่าฮ่าฮ่าาฮ่าฮาฮ่าราฮ่าก่าฮาฮ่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 าฮยาฮ่าฮ่าการ่่าย่าฮ่า่าฮ่าาา่า่า่าาฮา่า่่ารา่า่ากับาร่า่า่ เพราะว่าตาเล่นมองมองดูหลายคนที่มาเที่ยวมาไทยนแล้วเนี่ยน่าจะเที่ยมอลุ้นอาจจะเล่นเ่นขนาดไหนแม่รุ้นขนาไหนไม่เท่าขนานีนี่นน่เลยเราเนชวบ้านไม่ชอลารักเราเคยสุดชีวิตได้เลยไม่ยอมให้พลาดควนคิองเธอท้มือลมไทยุบอก

ตอนตอนเด็กๆ่นกตาร์เล่นคนพิเศษนะครผมพระปเี่ผมรัวันที้ฝนต้องทีเธอจรงฉันมาได่นอเจอเมื่อวันจันทรแล้วจบเพลงนะครับ อ้ะคับนาบคุณมากเลยนะครับถึงนาใครที่กำลังกกับความเศ้อ่งเนะคตองใช้เวลาแก้จุกนี้หน่อนะครับก็เียนมา้งบาทีได้ก็าเลยถ้าเนกระกเลนียไมีิเลยนะคทีต้องเอากนะค่้องมีของาวแที่มาในวันนี้ขอช่วยครับ๋ือปิจับไปค่ะ ตองเอาไปชีพแต่งดวที่ไข่ด้ยจ้ะอ่เาะเอา่ไม่ไ้เอาไข่ไ่ไดเ้นไร่เอาไข่ไม่ไ้อเาอเ่กินเลย่ิดๆหน่เลยไม่ไม่ไอเีนะเพื่อนีแเขาบอกว่าอยากได้หัวใจไี่ต้อนรับ